รู้กันหรือยังทุกคนว่าขอนแก่นมีร้านข้าวแกงกะหรี่เปิดใหม่ที่บอกได้เลยว่ากินทุกวันไม่มีเบื่อ ขอนแก่นจัดเต็ม
วันนี้เรามาอยู่กันที่ร้านกะหรี่อยู่ไหน
ร้านฟาสต์ฟู้ดข้าวแกงกะหรี่ที่มีเมนูให้เลือกหลากหลาย อย่างจานนี้ข้าวแกงกะหรี่หมูชุบเกล็ดขนมปังทอด ที่มีไส้ชีสให้จุกๆอยู่ด้านใน บอกเลยว่าหมูเขาให้มาชิ้นใหญ่มาก จุดเด่นของร้านนี้เลยคือน้ำแกงกะหรี่ที่ไม่เหมือนใคร เป็นการฟิวชั่นระหว่างญี่ปุ่นกับอิตาลีที่ทางร้านคิดค้นขึ้นเอง กินแล้วจะได้ความหอมละมุนแบบญี่ปุ่น แต่ก็จะได้ความสดชื่นทานแล้วไม่เลี่ยนแบบสตู red wine อิตาลีรสชาติแปลกใหม่แต่บอกเลยว่าอร่อยมากๆ มาต่อกันด้วยเมนูเทริยากิไข่ข้นที่เขาให้มาแน่นๆจานแบบนี้ ทุกจานที่ที่ร้านทำเนี่ยบอกเลยว่าเสิร์ฟเร็วมากๆ แต่ว่าทางร้านก็ใส่ใจในทุกขั้นตอน เรียกได้ว่าเสิร์ฟอาหารแบบงานคราฟต์แต่ความเร็วแบบฟาสต์ฟู้ดจริงๆ ดูสิทุกคนไก่เทริยากิกับไข่ข้นฉ่ำๆแบบนี้ พอทั้งสองอย่างมาอยู่คู่กันบอกเลยว่าอร่อยฟินมากๆ หรือว่าใครเป็นสายอุด้งก็ต้องเมนูนี้เลย อุด้งแกงกะหรี่หน้าหมูชาชู เส้นอุด้งนุ่มๆคลุกไปกับน้ำแกงกะหรี่หอมๆ ยิ่งกินคู่ไปกับหมูชาชูคือโคตรเข้ากัน และตอนนี้ที่ร้านเขายังมีกล้องฟิล์มน่ารักน่ารักมาให้เก็บภาพลงโซเชียลกันด้วย แต่ขอความร่วมมือลูกค้าหนึ่งท่านต่อหนึ่งภาพนะ แล้วทานคาวจะไม่ทานหวานได้ยังไง ไม่ว่าจะเป็นเมนูเครื่องดื่มหรือว่าของหวานที่นี่เขาก็มี แล้วบอกได้เลยว่าอร่อยไม่แพ้กัน พิกัดร้านจะอยู่กังสดาลตรงข้ามกังทาวน์ร้านสีแดงๆตรงนี้เลยสำหรับใครที่เป็นสายข้าวแกงกะหรี่บอกเลยว่าห้ามพลาด ไม่มาลองจะถือว่าพลาดแล้วเด้อ